ท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะนำเสนอก็หน่อย คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาที่โรงแรมอามารีดอนเมืองเนี่ยนะครับเขามีการจัดงานมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ มาจากหลากหลายสาขาอาชีพเลยนะฮะมีรางวัลต่างๆที่ได้มอบในวันนั้นเนี่ยคือรางวัลบุคคลแห่งชาติ รางวัล Best Product of the Year 2022 รางวัล Icon Brand อาเซียน 2022 ประธานโครงการเนี่ยคือดร.อำนาจหมัสดายนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี ผู้ที่มาเป็นประธานในการมอบรางวัลด้วยนะครับพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ ท่านก็มาให้เกียรติมอบรางวัลนะครับซึ่งแขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการได้รับรางวัล ท่านละ2รางวัลเลยนะฮะจะมีท่านไหนบ้างไปชมในบทสัมภาษณ์กันครับ
นี้นะคะขอบคุณทางคณะกรรมการ Best Award นะคะที่เล็งเห็นคุณค่าของผลิตภัณฑ์แบรนด์แอนิซ่านะคะแล้วก็มอบให้แบรนด์แอนิซ่า2รางวัลค่ะสโลแกนของแอนิซ่านะคะครีมดีมีในโลกค่ะราคาหลักร้อยคุณภาพหลักล้านนะคะที่สำคัญนะคะโรงงานของผลิตภัณฑ์ของแอนิซ่านะคะผ่าน GMP นะคะมีมอก.นะคะมีมาตรฐานนะคะซึ่งจะมีคุณหมอนะคะเป็นคนที่คอยพัฒนาสูตรปรับสูตรให้กับทางของแบรนด์แอนิซ่านะคะช่องทางจัดจำหน่ายของแบรนด์แอนิซ่านะคะตอนนี้ติดต่อทางที่ช่องทางของเพจแบรนด์แอนิซ่านะคะแล้วก็โทรตรงนะคะได้ที่ 0874847066 นะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอกล่าวคำขอบคุณแล้วก็ทางคณะกรรมการแล้วก็ทางประธานแล้วก็อยากจะให้ลูกค้าที่กำลังติดตามพี่แอนนะคะลองเปิดใจดูนะคะใช้แบรนด์แอนิซ่าดูนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าแบรนด์แอนิซ่ารักคุณเท่าฟ้าค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผู้รับรางวัลที่ให้เกียรติกับทางรายการ The People Show ของเราค่ะที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม